สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านคุณป้าฝันแม่นนะคะ ซึ่งหลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยความฝันของคุณป้านะคะวันนี้แอดก็เลยมาตามความฝันของคุณป้าให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ วันนี้ก็มาถึงบ้านคุณป้าแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปถามความฝันของคุณป้านะคะว่า คุณป้าฝันหรือยัง นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ได้ตัวไหนกันบ้างนะคะ ก็บริเวณบ้านของคุณป้าก็จะปลูกผักไว้ขายนะคะท่านผู้ชม คุณป้าก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ชอบปลูกผักขายนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ปลูกดอกไม้ด้วยนะคะ
คุณเองก็ลังเหาะ นี่
เดี๋ยวตามแอดไปหาคุณป้าพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะดอกไม้ของคุณป้าก็สวยงามมากๆนะคะท่านผู้ชม มีแต่ดอกไม้มงคล เยอะมากๆนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะท่านผู้ชม
มวยต้องปีเองก็มวยต้องปีเอง
คุณป้าก็เพิ่งรดน้ำดอกไม้เสร็จนะคะ
นู้บางปูนข้างแม่นี่บางปูนข้างออกมวยต้องปี
จากคนสายงมเอง
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณป้าพร้อมกันเลยนะคะ คุณป้าอยู่บ้านค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะคุณป้าสวัสดีค่ะคุณป้า
จ้าสวัสดีค่ะกำลังแต่งตัวจะไปวัดจ้ะ
อ๋อกำลังแต่งตัวจะไปวัดใช่ไหมคะ
จะไปเสริมดวงให้ดวงได้สูง
อ๋อไปเสริมดวงเนาะคุณป้าเนาะ
ๆให้ได้เยอะๆวันนี้ให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
จ้า งวดนี้ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะป้าเนาะอ๋อ
วันนี้ให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
จ้าวันนี้คุณป้าสวยมากๆเลยค่ะ FC รอคอยความฝัน
สวยไปหมดสวยไปหมด
จ้าคุณ
เหลือแต่ไม่สวย
<laughs> คือ FC รอคอยความฝันของคุณป้าค่ะป้าให้แอดมาถามให้ค่ะ
นางก็เรียบอาคารห้อง
หลายคนมากๆค่ะป้า
ป้าคิดว่า29เลขล่างไม่ต้องกลับ
อ๋อ
ก็คือว่าล้านเปอร์เซ็นต์
29 ล้านเปอร์เซ็นต์
29 ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าผิดก็อย่าว่ากันนะ <laughs> เพราะคุณป้าซื้อแล้วใต้ดิน200 ลอตเตอรี่4ใบ
อ๋อ <laughs> อ๋อค่ะ ลอตเตอรี่4 ใบ29
จ้า
อ๋อ
ไม่กลับ
ไม่กลับ 29 ตรงๆเลยเนาะ
ไม่ต้องกลับ เอาตรงๆเลย
ล่าง29เนาะป้าเนาะ
กลับทำไมมันเปลือง
อ๋อเปลืองเงินเนาะป้าเนาะ
เงิน มันเปลืองเงิน
อ๋อค่ะแล้วคุณป้าได้ตัวเลขมายังไงคะป้า
ป้าก็ชอบ
ฝันอะไรยังไงบ้างคะป้า
มันชอบเอาเฉยๆนี่ไม่ได้ฝันว่าปลิงอยู่ในปาก ที่ซื้อไอ้650มา
อ๋อวัน
ลอตเตอรี่กับ738มานั่นแหละมาฝันว่าเขาเอาสถุให้เขาเอาสิ่งของมาให้กิน
ค่ะ
อะไรก็ช่างให้เขาเอามาให้ถ้าได้ก็ให้เขามาให้
อ๋อ ค่ะ
ป้าก็ นอนก็ฝันว่าเขาเอาของหวานมาให้กิน
อ๋อที่ฝันวันก่อนเนาะป้าเนาะ
ลอดช่อง ลอดช่องนั่นแหละพอกินแล้วมันมีแต่ปลิงเต็มปากปลิงออกมา
อ๋อ จ้ะ
ยายคนหนึ่งบอกว่าทำไม ไม่เคี้ยวให้แหลกๆถ้าเคี้ยวแล้วมันจะไม่มีปลิง
ค่ะ
ทำไมไม่เคี้ยวให้แหลกทีนี้ปากเคี้ยวเคี้ยวจนมันแหลกเลยแหละอ่ะ
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ เฮ้ย
<laughs>
อะไรวะ
ก็ฝัน
ตันบัด
ครั้งก่อนเนาะที่คุณป้าเล่าให้แอดฟังเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
ใจว่าชอบ50กับ ก็ที่ซื้อนั่นแหละ50กับ29
อ๋องวดนี้ชอบ50กับ 29เนาะคุณป้าเนาะ
สงสัยจะ
ค่ะ อ๋อเป็นตัวที่คุณป้าชอบมากที่สุดนะคะท่านผู้ชม
สงสัยว่าจะ ถ้าจะซื้อ3ตัวก็ให้เอา750กับ250เด้อ
อ๋อถ้าสามตัวก็ 750
เพื่อมันมาบนไอ้29นะล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละ
อ๋อมาโหนอะไร
อย่าเอาค้อนมาตีหัวป่าเด้อ
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่ถูกนะ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะป้าเนาะ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อไอ้แม่
จ้าจ้า ก็ FC เข้าใจค่ะป้ามีเข้ามีหลุดค่ะป้า
นั่นแหละเขาไปดูเข้าใจ
อ๋อ
นั่นคุณเป้งไหมครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นนะคะ ค่ะป้า
อบต.บ้านขนาเขาได้แล้ว20ใบ
ตัวไหนคะ
29
29 20ใบอ๋อ เพราะว่างวดก่อนเขาถูก
แต่ป้าไม่มีตังค์แต่ป้า
ค่ะป้างวดก่อนเขาถูก10ใบเนาะ
เออเมีย
เขาถูก
ป้าเนาะ
นแล้วแล้ว
10
15เขาถูก 10ใบนะคะท่านผู้ชมคะ
ถ้ายายลำไพ
ป้ายังไม่ไปขอเบียร์เขากินเลย
งวด อ๋องวดนี้เขาก็ได้29แล้ว20ใบนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอก่อน
เพราะว่าคุณป้าก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ29ไม่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชม
เฮ็ดเรียโอ้
29กับ50เนาะป้าเนาะ
เลี้ยวแล้วเมียนไว้แล้ว
29กับ50นะคะท่านผู้ชม
โอ้ย เมียนไว้แล้วก็
เลขของคุณป้าฝันแม่นนะคะ
ตัวเองนู้เอง
ถ้า
ช่วยถ้าจำโตมิสเลอ
มีเรา
<laughs>
เอ้ยไอ้มิส
เดี๋ยวสิริ
อ๋อจ้ะ
เลอนะ
สมควรก่อน
ถ้าสามตัว
บางกันตอนนี้มาโตเรนราแต่มิสเลอมาสเลอโตน้ำได้เต้นะ
อ๋อจ้ะ คุณป้าก็กำลังเตรียมตัวจะไปทำบุญเสริมดวงที่วัดนะคะท่านผู้ชม
มันโตเทิมดวงนี่นะเว้ย
สามตัวมีตัวไหนบ้างคะป้าเมื่อกี้
250
250กับ
750
ถ้าสามตัวก็250กับ750นะคะแล้วก็สองตัวมี29กับ50นะคะท่านผู้ชม
แค่นั้นแหละ
ก็เป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆนะคะท่านผู้ชมคะน่าลงทุนมากๆนะคะ
ป้าได้แล้ว200
อ๋อคุณป้าได้200แล้ว
200กับ4ใบ
อ๋อแอดก็จดไว้แล้วค่ะ29 50จดไว้หมดแล้วค่ะ
50 ได้ 2ใบ50อยากได้อีกอยู่สัก10ใบถ้ามีเงิน10 ใบ
50 อ๋อ 50อยากได้อีก10ใบ
5 29 20ใบแต่มันไม่มีเงินได้แค่นั้น
อ๋อเพ ราะว่ามั่นใจเนาะป้าเนาะอ๋อค่ะ
เพราะว่าต้องปลูกบ้านนะกลัวมัน เรามองไม่เห็นเนาะ
ค่ะ
ถ้าเรามองเห็นเดี๋ยวเราจะเอาให้ทั้งหมดเลย
ก็คุณป้าก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม50กับ29นะคะ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณป้าก็บอกว่าล่าง15เข้าเต็มๆเนาะ
ล่าง 15ตัวเดียวเข้าเต็มๆโอ้ยได้ 3ใบโอ้เสียดายมัวแต่เมาเหล้ายาดอง
เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมคะ อ๋อ
โอ้ยก่อนควรเราคิดว่าเขาจะมาขายให้ยุคเขาก็ไม่มาเนาะ
<laughs> อ๋อ
จะเอา500เองล่างนะคิดในใจ
อ๋อ งวดนี้จัดหนักๆเลยเนาะป้าเนาะ
งวดนี้คิดว่าจะจัดหนักๆเลยนะยังอีกไปเพิ่มอีกสัก700นะ
ค่ะ โอ้ตัวไหน 229อ๋อค่ะ
ได้แล้ว2
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะสำหรับ ตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นนะคะเดี๋ยวแอดจะทวนอีกรอบนะคะมี3ตัวมี250กับ750นะคะแล้วก็2ตัวมี29กับ50นะคะท่านผู้ชมคุณป้าก็มั่นใจมากๆนะคะอยากจะมาแบ่งปันโชคลาภให้กับ
นะ
FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ
ฮัลโหล
ก็คุณป้าจะไปเสริมดวงนะคะท่านผู้ชม
นี่กำลังแต่งตัวทางโต้นี่
อ๋อ
โอ้โหบายรวยโต้จอทางไงทางไง
ก็ให้พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมตัวเลขของคุณป้าก็แม่นมากๆเหมือนกันนะคะ
จ อยู่จังหันตัวพองตอนนี่ เด่น
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า
ถ้าตัววัดเขาอยู่จังหันนี่เนาะ
ตัวเลขของคุณป้าก็
คลาบอยจึงหุยบายแล้วปิงก็ติดจบ
ตรงกับหลายที่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะก็50ตรงกับตัวที่แอดขอจากกิ่งไม้
โอ้ย เอ
นำโชค้นะคะ
ย
วันก่อนก็ขอได้50 เหมือนกันนะคะ
มันยังโตไปนอนเนาะ
แล้วก็มาตรงกับตัวเลขของคุณป้านะคะท่านผู้ชม
โมโหไปแน่ไหมโจ บ้างนะโมโหบายแน่
ก็ให้รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมคะ
บากอยู่ ตัววัดจนนุกเนี่ยเตรียมจึงหันโตรังโตแรงโต
คุณป้าก็มั่นใจมากๆนะคะ50กับ29 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ชอบไม่ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะผิดถูกอย่าว่าคุณป้ากันนะคะท่านผู้ชมคะ
ฮะ
เพราะว่า
ถ้ายมอัง
เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็
ไตรสวายไตรจูสวายไตรสวายจู
มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมคะถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ
อังตุกไม่บากอยู่โตปจอ ปรับปรุงกี้คลาน้องเนี่ยกี้
แต่แอดคิดว่า
เธอจึงหันลองกรวย
น่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะเพราะว่า แอดก็มั่นใจเหมือนกันนะคะสำหรับตัวเลขที่คุณป้าบอกมานะคะ
ตุปรับปรุงกี้แล้วบากอยู่จึงหันโตจอ จ้าฉันได้ไปจอตุปรับปรุงกี่บางเซน
งวดนี้แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีไปกับคุณป้าฝันแม่นนะคะ
โอ้ย
คุณป้าคะงวดนี้ขอให้โชคดีนะคะป้าขอบคุณมากค่ะที่ให้
จ้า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 โชคดีทุกคนทุกคนโชคดีทุกคนทุกคน
แบ่งปันโชคลาภค่ะป้า ขอบคุณค่ะ